pidkapom พาทุกคนมาชมโชว์รูมใหม่เอี่ยมของ Yamaha Pro Audio Thailand กันต่อนะครับแหมยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกินนะฮะมาต่อกันที่ชั้น สาม เลย โอ้โห ดูบันไดซะก่อนนี่เขาเขียนไว้เลยว่าชั้น สาม เนี่ย Live Streaming Record Game โอ้อ่านไม่ทันเดินตามกันมานะครับ ปามเปิดประตูเข้าให้ ต้อนรับด้วยห้อง วี ที อาร์ นะครับโอ้โหอลังการอย่างกับเราไปแบบว่าสตูดิโอเมืองนอกอย่างนั้นน่ะแหมพี่ป้อมอึ้งถึงกับร้องว้าวว้าวแต่เข้ามาถึงผมอึ้งกว่านะครับเพราะว่าในโซนนี้ Yamaha เขาเอามิกเซอร์รุ่น Rivash นะครับซึ่งเป็นรุ่นโปรระดับโลกเนี่ยมาตั้งให้เราได้ทดลองได้เล่นกันแบบ เรียกว่าใครอยากเล่นก็เล่นกันเพลินเลยนะครับโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีง่ายๆนะครับใครสนใจอยากจะทดลองใช้มาที่นี่ได้เลยนะครับมาถึงมุมโปรดของพี่ป้อม เจ้านี่เห็นเกมไม่ได้เป็นพุ่งเข้าใส่โดยเฉพาะเกม virtual แบบนี้นะครับเพลินเขาสิเอาตบตบมามามึงมาทำงานเร็วๆเฮ้ยมัวแต่เล่นเกมอ่ะก็ได้ครับพี่ มาที่มุมโปรดของผมบ้างนะครับผมอยากจะยกทั้งหมดในห้องนี้กลับไปบ้านซะจริงๆเลยนะฮะเป็นห้องสตูดิโอสำหรับทำงานดนตรีสุดยอดนะฮะการออกแบบดีไซน์รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆซึ่งเป็นแบรนด์ของ Yamaha เนี่ยขอบอกเลยว่าสุดยอดนะครับ เพลินนะผมอยู่ห้องนี้เพลินแทบจะลืมทุกอย่างเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการบันทึกเสียงที่เป็นแบรนด์ของ Yamaha นะครับผมขอบอกเลยว่าเขาจะมีคุณภาพเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเขามากโดยเฉพาะความเคลียร์ใส ฟังแล้วแบบว่าสะอาดหูมากนี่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 จำตัวนี้ได้ไหมมิกเซอร์ที่ Yamaha เขาให้เราตัวแรกเลยนะครับอุ้ยไอ้ป้อม จับอะไรเป็นพังทุกอย่าง อีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมโปรดของป้อมแล้วผมก็ชอบเทคโนโลยีในมุมนี้มากๆก็คือมุม gaming ครับ ผมว่านะถ้าบรรดาเหล่าเกมเมอร์ได้มาอยู่ในห้องนี้และได้เล่นเกมที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ถ้าได้ฟังเสียงเนี่ยผมว่าร้องว้าวว้าวแน่นอนเพราะว่าดูสิลำโพงโอ้โหนี่มันไม่ใช่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับมันเรียกว่าสามร้อยหกสิบองศารอบทิศทางนะครับ ถ้าเกมเมอร์คนไหนสนใจติดต่อ Yamaha ได้เลยเขายินดีที่จะไปบริการติดตั้งให้ถึงบ้านเลยนะฮะสุดยอดจริงๆครับเหมือนตัวเราเข้าไปอยู่ในเกมนั้นจริงๆเลยอีกมุมหนึ่งที่ Yamaha เขาจำลองสำหรับคนที่ชอบทำคลิปถ่ายคลิปตัวเองนะครับก็คือมุมนี้นั่นเอง Yamaha เขาจำลองบรรยากาศนี่ไงถ้าเรานั่งเล่นกีตาร์มันจะเป็นแบบนี้แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเนี่ย Yamaha เขามีครบทุกอย่างให้เราเลือกใช้เลยครับแจ่มจริงๆเลยแล้วก็มาถึงอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมแบบว่า professional หน่อยก็คือมุมห้องประชุมแบบออนไลน์คือยุคนี้มันต้องประชุมแบบออนไลน์แล้วแล้ว Yamaha เขาก็จัดจำลองห้องนี้ให้ดูว่าการประชุมออนไลน์ที่ทันสมัยที่สุดและก็มีเทคโนโลยีทางเสียงที่ทันสมัยที่สุดเรียกว่า Yamaha เขามีครบทุกอย่างใครสนใจติดต่อ Yamaha ได้เลยนะครับดูสิในตู้แหละเขาเนี่ยโอ้โหครบเครื่องจริงๆเลยครับ สุดยอด และก็มาถึงอีกหนึ่งมุมโปรดของผม และผมเชื่อว่าต้องเป็นมุมโปรดของทุกๆคนด้วย นั่นก็คือระบบ home theater โอ้โห ได้ฟังเสียงแล้วแบบใส่กิ้งจริงๆนะครับ ผมอยากจะยกชุดนี้กลับไปที่บ้านจริงๆเลย แหม สุดยอด อย่าเผลอเชียว เดี๋ยวจะยกกลับบ้าน <laughs> โอ้โห ดูสิครับ ยามาฮ่าเนี่ยเขามีของครบจริงๆ ใครสนใจเนี่ยขอเชิญมาที่โชว์รูมนี้นะครับ รับรองว่าครบทุกอย่างที่คุณต้องการเลยครับ แล้วก็ไม่พลาดนะครับ pidkapom มายามาฮ่าเขาก็จัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ให้ โดยการมอบมิกเซอร์รุ่น เอ็ม จี สิบหก เอ็กซ์ ยู ให้กับ pidkapom โอ้โห ป้อมเขินหมุนซ้ายหมุนขวาไปไม่เป็นเหมือนกันอย่าว่าแต่ป้อมเลยผมก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน มาดูโฉมหน้ามิกเซอร์รุ่นนี้กันนะครับ แกะเลยครับพี่ดิว อื้อหือสวยแจ่มสุดๆเลยครับ มิกเซอร์ Yamaha รุ่น เอ็ม จี สิบหก เอ็กซ์ ยู นี่นะครับ เป็นมิกเซอร์ที่เป็น interface ในตัว และก็มีเอฟเฟกต์ในตัวด้วย เหมาะมากสำหรับนักสตรีมมิ่งไลฟ์หรืออัดเสียงในระดับ professional นี่ก็เหมาะมากเลยนะครับ ใครสนใจต้องมาที่นี่ นี่เลย อาคารสยามกลการยามาฮ่านะครับ มาสะดวกมาง่ายอยู่ใกล้กับสนามศุภชลาศัยหรือมาบุญคลองนี่เองนะใกล้บ้านมาก เดี๋ยวจะลง Google Map ไว้ใครอยากมากด map แล้วก็มาตาม map ได้เลยนะครับ วันนี้กราบขอบพระคุณยามาฮ่ามากนะครับ แล้วก็ติดตามชมเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับดนตรีทาง pidkapom Channel นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า